Ford นะครับ EcoSport เท่ๆ ตามสไตล์รถ ยุโรปครับ เติม E85 ได้นะครับ ประหยัดหน่อยครับ ชั่วโมงนี้ครับภายในกว้างนั่งสบายนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นครับ ครับ สวัสดีครับ เราพบกันอีกแล้วนะครับกับ TK Good Car ผมเซลเล็กนะครับ TK Good Car ครับ เราจะมีรถให้ท่านเลือกนะครับ ร่วมๆ 200 คันครับ อยู่บนถนนกาญจนาภิเษก ช่วงก่อนถึงบางแค ประมาณ 7 กิโลนะครับ ถ้าท่านมาจากบางใหญ่นะครับ ผ่านถนนบรมราชชนนีครับ ชิดเข้าเลนคู่ขนานเพียง 1 กิโลเท่านั้นครับ ท่านจะได้พบกับรถสวยมีคุณภาพ ราคาไม่แพงนะครับ วันนี้นะครับเซลเล็กได้มานะครับรีวิวรถสวยๆ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับ ที่ใช้ในช่วงที่น้ำมันแพงช่วงนี้นะครับ เป็นรถ Ford นะครับ EcoSport คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับไม่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ารถคันนี้มีอะไรดีตามผมมาเลยครับ นี่เรามาดูรถครับ ระหว่างนี้นะครับ เป็นรถ สีน้ำตาลเรียบๆหรูๆรถมือเดียวเจ้าของเดียวใช้รักษามากนะครับ กับไมล์ที่ใช้ไปนะครับ กับคันนี้อยู่ที่ประมาณ 130,000 กิโลนะครับ วันนี้เราจะมาเลือก ดูรถและก็แนะนำวิธีการเลือกรถดูรถให้ดีนะครับ อันดับแรกนะครับ เราดูผิวเนื้อของสีก่อน ว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุมาไหมนะครับ เราก็ดูไปที่ซอกนะครับ ซอกแล้วเราก็ค่อยๆค่อยๆแกะดูครับแกะขอบยางดูครับ ยางขอบประตูเนี่ยครับถ้าเกิดมีการซ่อมมาเนี่ย นะครับ ตัวนี้มันจะฟ้องเลยครับเม็ดอาร์คพวกนี้มันจะเกิดการทำใหม่นะครับถ้าอาร์คอย่างนี้จากโรงงานนะครับมีการชุบ กันสนิมแล้วก็พ่นสีเคลือบเรียบร้อยเนี่ยอย่างเงี้ยคือเดิมๆครับเดิมๆครับ ประตูนี้ไม่มีครับไม่มีคว่ำมีชนครับ แกะดูครับแกะดูค่อยๆค่อยๆฮะค่อยๆจับนะค่อยๆค่อยๆแง้มอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยโอ้โหอย่างนี้สมบูรณ์ครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบอย่างเงี้ยสมบูรณ์ครับ อย่างเงี้ยสมบูรณ์ครับ ตัวนี้มันจะเป็นสไตล์รถฟอร์ดนะครับ เราเปิดประตูด้านหลังกดปุ่มที่ตัวนี้ครับ แล้วก็เปิดออกครับนะครับยางอะไหล่อยู่ด้านหลังนะครับยางอะไหล่พวกนี้ก็ทำแบบสไตล์ของฟอร์ดเขานะครับประตูเป็นแบบบานเปิดครับบานเปิด เปิดออกครับเท่ๆตามสไตล์รถ ยุโรปครับ ยุโรปในการจะทำรถสไตล์นี้ Ford เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับสังเกตหัวน็อตครับหัวน็อตนี่ครับ มีรอยย้ำหมุดอย่างดีแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีโดน นะครับไม่มีโดนท้ายมาแน่นอนครับประกันการันตีนะครับ ครับดูจากขอบยางฮะใหม่ๆซิงๆครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องแกะนะครับเพราะดูจากข้างหลังหัวน็อตพวกนี้ก็จบแล้วครับเพราะถ้าโดนก็โดนถึงขั้นนี้หมดเลยถ้าโดนจากนี้มันจะดันเข้าไปนะครับ กับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ Ford ครับซึ่งอยู่คู่กับเมืองไทยมาก็ร่วมๆ70 ปีแล้วนะครับเข้ามาอยู่เมืองไทยนะครับ น้ำมันนะครับโอ้โหสบายมากนะครับชั่วโมงนี้นะครับเติม E85 ได้นะครับ ประหยัดหน่อยครับชั่วโมงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าประตู ท้ายฝั่งนี้เป็นไงมั่งนะดูให้หมดครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำท่านนะครับที่ผมมือลาดอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะรู้เลยมันถ้ามีการทำสีมันจะสากมือมันจะสากมือมือเราสัมผัสเนี่ยมันจะสากแสดงว่าสีทำมา อันนี้สีไม่ได้ทำสีเดิมครับเนี่ยฮะแกะมาอย่างเงี้ยแกะดูเนี่ยมันจะเห็นชัด มีรอยเม็ดอาร์คอย่างเงี้ย ลักษณะนี้ก็คือเดิมครับได้ของเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับยางก็รุ่นนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณสักปีหนึ่งครับใช้ได้อีกสบายๆ 60,000 กิโลยางใหม่ๆสวยๆโอ้โหใครหาอยู่ของเดิมล้อเดิมกระทะเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าขุมพลังของรถคันนี้กันนะครับกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 110 แรงม้าประหยัดน้ำมันแล้วก็ สามารถลุยต่างจังหวัดเดินทางไกลได้สบายนะครับ วิธีการนะครับเราก็แกะดูเงี้ยแกะดูยางนิดหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเห็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเอาเล็บจิกจิกขอบเนี่ยถ้านิ่มๆเงี้ยแสดงว่าเดิมของเดิม นะครับสัญลักษณ์โลโก้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยให้สังเกตนะครับเนี่ยขอบเนี้ย ผ่านเลยครับรถคันนี้หน้าไม่โดนแน่นอนรับประกันครับ 100% เดิมๆนะครับ กับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ110 แรงม้านะครับเติมน้ำมัน E85 ได้อย่างคันนี้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลต่อลิตรนะครับ หน้าตาสวยผิวพรรณสดใสนะครับ สีเดิมทุกชิ้นนะครับ กับเจ้าของเดิมรถมือแรกเจ้าของเดิมนะครับใช้รักษานะครับสังเกตดูจากสีผิวอะไรต่างๆแสดงว่ามีการบำรุงรักษา ไม่ได้ใช้แบบปล่อยละเลยนี่มีการบำรุงรักษาดูแลอย่างดีไอ้เรามาดูภายในกันครับว่าอุปกรณ์ที่เขาทำมาให้ดีขนาดไหนตามผมมาครับเข้ามานั่งใน รถดูเลยครับ เครื่องยนต์ฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ พวงมาลัยเก๋3ก้านนะครับ multifunction นะครับมีแอร์แบ็ก หนึ่งลูกที่ขอบพวงมาลัยนะครับ แอร์แบ็กหนึ่งลูกที่นี่ครับรถคันนี้มีหมดแอร์แบ็กทั้งหมด2ใบด้วยกันนะครับเก็บของมี2ชั้นเก๋ไก๋ออกแบบดีน่ารักนะครับผม ครับวิทยุก็ออกสไตล์รถยุโรปนะครับทำแบบดูฟังก์ชัน CD Radio AUX Phone รับที่พวงมาลัยได้นะครับตามสไตล์ของ Ford นะครับผมออกแบบดูดีดูสวยดูน่าใช้นะครับข้างบนก็มีที่เก็บแว่นนะครับหนึ่งอันหนึ่งอันครับผม ครับผมไฟเก๋งก็โอเคครับ ก็สีอย่างนี้ก็สว่างนะข้างคืนนะครับผม ภายในกว้างนั่งสบายนะครับ เกียร์ก็ทำแบบแข็งแรงนะครับ เกียร์แข็งแรงน่าใช้นะครับแอร์ก็เป็นลักษณะแอร์สองฝั่งนะครับปรับด้านซ้ายอันนี้ปรับอุณหภูมิความเย็นอันนี้ปรับความแรงของพัดลมนะครับ ครับแอร์หนาวเลยครับคันนี้เนี่ยผมเปิดแป๊บเดียวเนี่ยเอามืออังนี่รู้เลยครับ แอร์ดีครับแอร์ดีเจ้าของรักษาดูแลดีครับจากเลขไมล์ที่ใช้ไป 130,000 กิโลเท่านั้นครับกับเจ้ารถ Ford EcoSport ปี 2017 นะครับผม อันนี้จะมีบางของเล็กๆน้อยๆนะครับมีแท่นชาร์จที่สำเร็จรูปนะครับ กับสายชาร์จโทรศัพท์นะครับมีสายไฟ 12 โวลต์นะครับมีกล่องวางแก้วน้ำวางแก้วได้ 3 ชั้นด้วยกันนะครับ เบาะหลังก็เป็นไงฮะนั่งโอ้โห สบายครับ legroom ก็กว้างครับเหลือเยอะครับ ส่วน headroom ก็สูงครับนั่งสบายครับเป็นรถยุโรปก็ส่วนใหญ่จะออกแบบมา ให้ดู แบบนั่งไม่อึดอัดครับแล้วเราคนไทยไซส์ผมก็ประมาณสูง 170 นะครับสูง 180 100ฝรั่งมันจะสูงหน่อยครับเขาก็นั่งได้อย่างเราสบายครับส่วนเบาะพวกนี้นะครับสามารถ ขนสัมภาระนะครับพับดึงตรงนี้ฮะแล้วก็พับลงมาครับนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับดึงฝั่งนู้นขึ้นมาพับออกมาแล้วครับแล้วก็สามารถเก็บของเปิดท้ายใส่ของพับเบาะได้นะครับ แล้วเผื่อเราจะไปขนของเราก็ พับเก็บให้ถึงเวลาก็พับเก็บกับปกตินะครับสามารถพนักพิงก็ปรับกลับได้ขนาดนี้สุดแล้วครับ เป็นรถที่น่าใช้จริงๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าราคาเราที่ เปิดไว้เท่าไหร่นะครับเซลเล็กนำเสนออยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นครับ อีกรอบนะครับ 379,000 บาทนะครับสามารถจัดได้นะครับคันนี้นะครับจัดได้เกินนะครับจัดได้เกินนะครับ จัดได้เกินจัดเหลือๆเลยครับผมฟรีดาวน์กับลูกค้าที่ เครดิตดีนะครับเครดิตดีคือหมายถึงว่ามีการใช้บัตรเครดิตเกินปีนะครับผ่อนตีผ่อนตรงแค่นั้นนะครับไม่ยากนะครับหรือมีการผ่อนบ้านตรงมาเกิน1ปีเนี่ยถือว่าท่านจัดอยู่ในขั้นเกรดดีนะครับของเครดิตเราสามารถเป็นเจ้าของคันนี้นะครับในราคา 379,000 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมผ่อนได้ยาวถึงประมาณ6ปีด้วยกันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 6,500 บาทเท่านั้นครับไม่ยากครับ ถ้าเข้ามานะครับท่านเดินทางมานะครับมาจากทางบางใหญ่อย่าลืมครับผ่านถนนบรมราชชนนีครับเข้าเลนคู่ขนานประมาณ1 กิโลท่านจะถึงศูนย์รวมรถยนต์มีรถที่ท่านเลือกสวยๆดีๆราคาถูกมีรถร่วมๆ200 คันนะครับหรือเข้ามา เลือกดูหรือท่านจะมาขายรถก็แวะเข้ามาได้นะครับมาไม่ยากครับเส้นนี้ครับผมมีรถให้ท่านเลือกเลยครับผมวันนี้นะครับเราจบ กันนะครับที่กับเจ้า Ford EcoSport นะครับท้ายคลิปนี้นะครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับความเจริญนะครับพบกันอีกทีในคลิปต่อไปครับกราบสวัสดีครับจากเซลเล็กครับสวัสดีครับ